โลกที่เปลี่ยนไปในทิศทางของ EV องค์กรพลังงานระหว่างประเทศคาดการณ์ในปี 2573 จีนจะขายรถไฟฟ้าได้ 40% ของประเทศ อินเดียตลาดเกิดใหม่ 20% ของประเทศ ยุโรปตั้งเป้าขายรถ EV ได้ 30 ล้านคัน ขณะที่ในประเทศไทย โดยคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติ คาดการณ์การผลิตรถไฟฟ้าสะสมปี 2568 มี 1.05 ล้านคัน ปี 2578 มี 15.58 ล้านคัน สะท้อนถึงความต้องการใช้น้ำมันของรถยนต์ ดังนั้นรัฐบาลจะรอค่าต๋งจากภาษีน้ำมันแบบ 10 ปีที่ผ่านมาอีกหรือ เทรนด์ในอนาคตของโลกอนาคตของ EV การใช้น้ำมันกับรถยนต์จะลดน้อยลง การคิดถึงรายได้ของรัฐในรูปแบบภาษีสรรพสามิตจากน้ำมันแบบเดิมๆไม่ได้อีกต่อไป ระบบ Real Time Economic ปัจจุบันข้อมูลข่าวสารหลั่งไหลมามากมาย ทำให้การคาดการณ์อนาคตแม่นยำกว่าเดิม สามารถคาดการณ์แบบ Real Time ได้เลย ซึ่งถ้านำมาประยุกต์ใช้กับบ้านเรา แก้ไขปัญหาได้อย่าง Real Time รวมถึงหลักคิดด้านภาษี ไทยภักดีขอประกาศยกเครื่องระบบภาษีของประเทศตอบโจทย์กับเรื่องน้ำมัน โดยเฉพาะน้ำมันดีเซล ซึ่งเป็นน้ำมันที่ใช้เยอะที่สุดของประเทศ สถิติการใช้น้ำมันสำเร็จรูปเฉลี่ย 92.35 ล้านลิตรต่อวัน เป็นน้ำมันดีเซล 68% น้ำมันเบนซิน 32% การใช้น้ำมันดีเซลประกอบด้วยดีเซล B7 56% ดีเซล B10 36% ดีเซล B20 ดีเซลพรีเมียม และดีเซลพื้นฐานอย่างละ 3% โครงสร้างราคาน้ำมันประกอบด้วย ราคาหน้าโรงกลั่น ภาษีสรรพสามิต ภาษีเทศบาล กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง กองทุนอนุรักษ์พลังงาน ภาษีมูลค่าเพิ่ม ค่าการตลาด นอกจากนี้ต้องดูราคาตลาดโลก ซึ่งราคามีขึ้นมีลง สิ่งที่ต้องบริหารจัดการคือ 1. ราคาหน้าโรงกลั่น อ้างราคาตลาดโลก แต่ค่าอื่นต้องลดลง 2. เจรจาลดค่าการตลาดกับบริษัทน้ำมัน 3. กองทุนต่างๆ จะต้องลดการเก็บเงินเข้ากองทุนให้น้อยที่สุด ซึ่งเชื่อว่านำไปสู่ปัญหาคือการใช้งบประมาณผิดประเภท สุ่มเสี่ยงให้เกิดการทุจริต 4. ไม่ลดภาษี ไม่ตัดภาษี แต่ใช้หลักภาษีผันแปร ช่วงที่น้ำมันราคาแพง ให้ลดภาษีหรือไม่เก็บภาษี เพื่อควบคุมไม่ให้ราคาเกินลิตรละ 25 บาท เมื่อช่วงราคาน้ำมันถูกจะเก็บภาษีเพิ่มขึ้นได้ เพื่อเอาชดเชยรายได้ให้กับภาครัฐ แต่จะไม่เกินลิตรละ 25 บาท เช่นกัน ในช่วงที่คนไทยยากลำบาก อีกทั้งรัฐเองก็ต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทำไมต้องเอาเงินภาษีไปเก็บไว้ กว่าจะกระจายมาถึงมือประชาชน กว่าจะผ่านงบประมาณต้องใช้เวลา เงินเหล่านี้ควรคืนกลับสู่ประชาชน ในรูปแบบลดภาษีน้ำมัน เพื่อคนไทยได้ก้าวผ่านวิกฤต หากทำทั้ง 4 ข้อสามารถควบคุมราคาน้ำมันดีเซล ไม่เกินลิตรละ 25 บาท ทำได้จริง โดยใช้หลักการสำคัญ คือหลักภาษีผันแปร ภายใต้เศรษฐกิจ Real-time วิธีการนี้จะเป็นทางออกที่ดีของประเทศไทย